ตายจะตาย ตาย
เป็นคนเก็บลามข้างหลังคนนึง มันนอนยัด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 ยิง ยิง
เหลือลายตัวลายตัว
ลามข้างหลังตัวนึงลาม
โอ้โหดันนะ
เอาดิแล้วเอาดิ ชนยิง ตึงได้ดิชนเออดิได้ได้เอาดิเออเอาดิ
นะตัวหลังจะตายนะ
ตัวหลัง
ตาย
สวย
หลังเข้าหลังเข้าหลังหลังหลังพระรามไอ้ฟิวตั้งโล่
ไป
กูโดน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 กูตาย หัวหลังยิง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 
อันยิงมา
จะตามผมพระรามจะตาย ตาย
สวยนะเก็บ
กี่บ้านหลังมึง ตาย
ดันละ ผมเพื่อนกำลังไปนะ เราไปนะ
ตายหนึ่งละ
สวย
ไปหนึ่ง
ตาย
สวยเหลือตัวเดียว สวย
ตัว
ตัวข้อหลังนะข้อหลังนะ
ไปหนึ่ง
นัดนี่แม็กหมด
ตัวท้าย
ตัวท้ายนัดเอาหัวที่
เจ็ดสอง ตัวหนึ่ง
ดูหลังให้เพื่อนดูหลังให้
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
ได้ปะกูเกิดบ้านแดงนะ
เฮ้ยนี่เหรอ
รอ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 
ตาย
ตาย
ตัวไหวอะ
ไหว
ไหวนัดไหว ไหวชิว
ตาย
มึงเอาเห็ดมึงเอาวาร์ป
หัวสอง หัวสาม ตายตายตาย
ต้องตายนะไอตัวที่นี่มันล่อมันโคตรเก่งเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเอ้ากูได้พระราม
หน้ากูนัดหน้ากูหน้ากู
เอาดิ
อันนี้เดียว
ตัวหนึ่งนัด
ตาย ตัวเดียว
ตาย
แล้วจอบ ใครไว้แบงค์ นัดเหรอ
ไก่เอ้า
มันไก่ทั้งสองตัวนี่แหละไอ้เหี้ยมันไม่ต้องตัด
แต่ที่มึงบอกว่าจะมาเล่นด้วยอ่ะ
เนี่ยกูแหลกจัดอ่ะ
หัว
โอ้มัน
น่าเห็นปะ เดี๋ยวป่ะเพื่อน
ข้างหลังมันหนอ
ตายหนึ่ง
เลยตัวเอาไป
ตายอีกหนึ่ง
สองสองตัวนึงเจ็บผม
สวย
ตาย
เราอยู่นะช่วย
หมด